สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้องปายล้อเดียวอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะน้องปายมีเพลงมาฝากให้บุคลากรทางการแพทย์และก็หมอ และพยาบาลนะคะให้มีกำลังใจสู้ โควิดได้ค่ะแล้วก็ คนไทยทุกคนเลยนะคะ และปัจตอนนี้นะคะน้องปายก็ อยู่ บ้านเพื่อ ลด ความเสี่ยงจากโควิด สิบเก้า และจะไม่ให้คุณหมอกับพยาบาลแล้วก็แพทย์นะคะลำบาก ที่มาช่วยเหลือ น้องปายนะคะหรือว่าทุกคนนะคะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเองค่ะเพลงนี้มีเพลงชื่อว่า เรารักคุณหมอค่ะ ฟังกันเลย อาทิตย์เดียวผ่านไป คนไข้เพิ่มมากมายยอมอดทนเหนื่อยกายเสี่ยงตายเพื่อพวกเรา เป็นนักรบเสื้อขาวช่วยเรารอดปลอดภัย ให้ห่างไกลโรคร้ายพี่กายเพื่อพวกเราโอ้ความรักพระคุณมากล้น ผลเกินรำพัน ขอความรักยิ่งใหญ่นั้นเป็นเกราะคุ้มครอง สู้โรคร้ายให้ได้ผ่านไป ห่วงใยจริงเออกันโรคร้ายไม่ให้เจอ พวกเราทุกคน เป็นนักรบเสื้อขาวช่วยเราทุกครอบครัวสละความสุขส่วนตัวเพื่อมาช่วยส่วนรวมมอบหัวใจให้หมอ ให้รอดปลอดพ้นภัยขอส่งกำลังใจ พวกเรารักคุณหมอ โอ้ความรักพระคุณมากล้น พ้นเกินรำพัน ขอความรักยิ่งใหญ่นั้นเป็นเกราะคุ้มครอง สู้โรคร้ายให้ได้ผ่านไป ห่วงใยจริงเออกันโรคร้ายไม่ให้เจอ พวกเราทุกคน เป็นนักรบเสื้อขาวช่วยเราทั้งครอบครัวสละความสุขส่วนตัวเพื่อมาช่วยส่วนรวมมอบหัวใจให้หมอ ให้รอดปลอดพ้นภัยขอส่งกำลังใจ พวกเรารักคุณหมอ พวกเรารักคุณหมอ พวกเรารักคุณหมอ